วันนี้ทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีลำโพงปาร์ตี้ขนาดเล็กแล้วก็ราคาประหยัดมาแกะกล่องให้ดูจากแบรนด์ Goojodoq เดี๋ยวมาแกะดูข้างในกันว่าเขาแถมอะไรมาบ้าง ข้างในจะมีคู่มือนะครับเป็นชิ้นแรกเลย แล้วก็มีโฟมกันกระแทก แล้วก็ตัวเครื่องจะอยู่ข้างในแบบนี้ ของแถมในกล่องนะครับก็ไม่ได้มีอะไรเยอะ มีแค่สาย เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็มีสายชาร์จที่เป็น ยู เอส บี ซี แค่นี้เลย อันนี้ก็คือตัวเครื่องของเขานะครับทุกคน ข้างหน้าลำโพงก็จะมีเขียนชื่อแบรนด์ Goojodoq แล้วก็ด้านบนนะครับมาดูปุ่มต่างๆกันบ้างมีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็นเหมือนปุ่ม power สำหรับเปิดปิด แล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่ม volume ตามที่ทุกคนเห็นเลย แบบว่าเพิ่มระดับแล้วก็ลดระดับเสียง ต่อมาก็จะเป็นเพิ่มแล้วก็ลดระดับเบส แล้วอันสุดท้ายก็คือเพิ่มแล้วก็ลดระดับเสียงแหลมนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นช่องสำหรับใส่แฟลชไดรฟ์หรือว่า ยู เอส บี แล้วก็ต่อมาจะเป็นพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ที่รองรับแรงดันไฟประมาณ สิบหก วัตต์ แล้วก็อันนี้พอร์ตสุดท้ายจะเป็นช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สำหรับต่อกับแจ็คหูฟังหรือว่าเอาไว้ต่อกับลำโพงตัวอื่น ส่วนอันนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเลื่อนเพลงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มสำหรับ pairing หรือว่าเชื่อมต่อ แล้วก็ตรงกลางนี้จะเป็นปุ่มหยุดเพลง สรุปก็คืออันนี้สามปุ่มนี้จะเป็นปุ่มแบบสำหรับควบคุมเพลงนั่นเอง แล้วก็สำหรับด้านซ้ายมือผมนะครับ ก็จะมีหมุดสีทองเอาไว้ล็อกกับหูหิ้ว แล้วก็ด้านขวาของมือผมก็เหมือนกัน มีหมุดสีทองสำหรับล็อกกับหูหิ้วอันนี้เหมือนกัน สำหรับสายหิ้วนี่ต้องบอกว่าพอดึงลงมาแบบนี้แล้วมันปลดขึ้นยากมาก เพราะว่ามันค่อนข้างจะแน่นมากๆเลย สำหรับสายหิ้วก็ไม่ได้ยาวอะไรขนาดนั้น ก็ตามที่บอกแหละ มันคือสายหิ้วไม่ใช่สายสะพาย ก็เหมาะกับการหิ้วประมาณนี้ ด้านหลังก็จะมีช่องลมแบบนี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นไม้วัสดุด้านหลัง ส่วนวัสดุด้านตัวเครื่องข้างๆ ด้านบนอะไรประมาณนี้ก็น่าจะเป็นไม้เหมือนกัน แต่ว่าถูกหุ้มด้วยหนัง มาดูสเปคโดยคร่าวๆของเขากันดีกว่านะครับ ตัวนี้มากับบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดสาม พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี รองรับกำลังไฟ สิบหก วัตต์ แล้วก็ซับบูเฟอร์เขามีดอกเบสหนึ่งตัวขนาด ห้าจุดสองห้า นิ้ว แล้วก็มีดอก tweeter อีก สอง ตัว กำลังขับรวมจะอยู่ที่ หกสิบ วัตต์ แล้วในส่วนแบตเตอรี่ของเขานะครับจะอยู่ที่ หกพัน มิลลิแอมป์ทางแบรนด์เขาเคลมมาว่าใช้งานได้ ห้าถึงหก ชั่วโมง แต่จากการใช้งานจริงถ้าเปิดที่ระดับเสียง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยมันจะใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าฟังในห้องที่ระดับเสียงประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะเปิดได้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงตามที่เขาเคลมเลยสำหรับการดีไซน์โดยรวมของเขานะครับ ทั้งหนังที่หุ้มแล้วก็ขนาดของตัวเครื่อง แล้วก็การดีไซน์โดยรวมๆก็คงจะไม่ต้องให้ผมพูดว่าเหมือนแบรนด์อะไร ทุกคนก็น่าจะรู้กันดี เอาเป็นว่าเรามาลองฟังเสียงเขาดูดีกว่านะครับว่าประมาณไหน การปรับระดับเสียงก็คือผมจะปรับสูงสุดเลยทั้ง volume แล้วก็เบส ส่วนตัวเสียงแหลมผมจะปรับอยู่ที่ระดับ แปด เดี๋ยวผมจะปรับ volume ใน iPad สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกัน
No, you're gone in the morning, but I'll be okay. Till the sun goes up, yeah. For a little moment, just hold me closer. I'll be okay. Till the sun goes up, yeah. For a little moment, just hold me closer.
เดี๋ยวรอบนี้ผมจะลองปรับระดับเสียงใน iPad ไปเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกัน
Run,
โห
no matter what.
เสียงดังขึ้นเยอะมาก
Stay. No, you're gone in the morning, but I'll be okay if you stay. Stay. If you stay.
เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนหลังจากที่ฟังเสียงของเขาไปแล้วรู้สึกยังไงบ้าง ก็หลังจากที่ผมได้ลองใช้มาสักพักหนึ่งนะครับ อาจจะไม่ได้นานขนาดนั้น แต่ก็พอจะสรุปได้ว่าชอบตรงไหนบ้าง แล้วก็ไม่ชอบตรงไหนบ้าง อย่างแรกที่เราต้องยอมรับก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้มันไม่ใช่ลำโพงที่แบบราคาแพงอะไรขนาดนั้น อาจจะเทียบกับแบรนด์ดังๆไม่ได้ แบรนด์ดังๆที่มันทำเหมือนกันนี่แหละ อาจจะเทียบกันไม่ได้ แต่ด้วยราคาที่มันห่างกันแบบเป็น สิบ ยี่สิบ เท่าอะไรประมาณนี้ ตัวนี้ราคาตอนที่ขายอยู่เท่าที่เห็นก็ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทอะไรประมาณนี้ และบางคนก็อาจจะได้แบบราคาถูกกว่านั้นด้วย แล้วก็มีไมค์ด้วยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าที่ผมได้มาไม่มีไมค์นะ มีแค่ตัวลำโพง เออ ก็เลยไม่ได้ลองให้ดูว่ามันประมาณไหน แล้วก็แนวเสียงก็ตามที่ทุกคนได้ยินเลย ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเปิดเสียงแบบดังที่สุดอะเสียงมันอาจจะมีตีกันบ้างในย่านเบส แล้วก็ในย่านกลางย่านแหลมอะไรประมาณนี้ อาจจะไม่ได้เคลียร์ขนาดนั้น ถ้าเปิดดังมากอาจจะออกแนวแบบเบสบวมๆนิดหน่อย แต่ถ้าเราเปิดที่ความดังประมาณแบบ ห้าสิบ หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เอาง่ายๆไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ คุณภาพเสียงก็ถือว่าดีมากๆนะ ถ้าเทียบกับราคาแบบหลักพันต้นๆอ่ะ เออ ในเรื่องของคุณภาพเสียงอันนี้มันพูดยากจริงๆ อาจจะอยู่ที่หูด้วยว่าหูใครชอบแบบไหน แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็เป็นลำโพงที่เบสหนักเสียงค่อนข้างดัง อาจจะยังไม่ได้ดังขนาดนั้นนะ แต่ถือว่าค่อนข้างดังแล้วก็คุณภาพเสียงโดยรวมถือว่าดีใช้ได้มากๆ ถ้าเทียบกับราคาค่าตัวของมัน มันจะเหมาะมากๆเลยกับคนที่มีงบจำกัด แล้วก็อยากได้ลำโพงขนาดพกพาที่ดีไซน์สวยๆ เบสหนักๆ เสียงอาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้น แต่ก็ดังใช้ได้ถ้าเทียบกับขนาดตัวมัน แล้วก็เทียบกับราคาด้วย เอาไว้ฟังในห้องไว้ฟังในบ้าน หรือว่าจะเอามาเปิดแบบปาร์ตี้เล็กๆ ปีใหม่อะไรประมาณนี้ เน้นสังสรรค์กับเพื่อน สี่ห้า คน หก คนอะไรประมาณนี้ ผมว่าตัวนี้เอาอยู่แน่นอนครับทุกคนใครอยากได้หรือว่าสนใจยังไงก็ไปหาดูเอาเองตามช้อปปิ้งออนไลน์แล้วกัน ถ้าชอบการรีวิวที่ตรงไปตรงมาจากความรู้สึกจากการใช้งานจริงแบบนี้ก็ฝากนะครับทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในรีวิวถัดไปแล้วกัน สวัสดีครับ